ลีลาการแสดงที่บอกเล่าเรื่องราวความผูกพันระหว่างคนกับยักษ์ในสไตล์สตรีทโชว์สะกดให้ทุกสายตาจับจ้องที่นักแสดงด้วยความสนุกสนาน
ตอนที่ทศกัณฐ์เนี่ย
เป็นกิจกรรมของโซนยักษ์คิ้วหลิ่วตา
ลัก
ภายในงาน Night at the Museum งานประจำปีของมิวเซียมสยามที่ดึงดูดให้ผู้ร่วมงานได้ค้นหาพลังสร้างสรรค์ในตัวเอง
จับเลย
ผ่านชื่อตอนปลุกยักษ์
นี่ค่ะ และสำหรับผู้เข้าชมงานทุกคนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปด้านในได้นั้น จะต้องได้รับพาสปอร์ตที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองยักษ์ก่อนค่ะ หลังจากนั้นก็เข้าไปเพลิดเพลินกับกิจกรรมสนุกๆต่างๆ ข้างในได้เลยค่ะ
ปลุกยักษ์เป็นการหยิบยกเรื่องราวความดีและพลังด้านบวกของยักษ์มาสะท้อนผ่านกิจกรรมหลากหลายรูปแบบ เพื่อให้ผู้ที่มาร่วมงานโดยเฉพาะเยาวชนไทยได้แง่คิดและได้แรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเองในอนาคต
พลังอันยิ่งใหญ่ของยักษ์นั้นนะครับสามารถอยู่ในตัวตนของทุกๆคนนั่นแหละเพียงแต่เรายังไม่ได้สามารถหยิบมา ถ้าเผื่อหากเราหยิบมานั้นนะครับแล้วหยิบมาใช้ เราจะสามารถข้ามขีดจำกัดต่างๆ หลาย ๆ อย่างได้ในชีวิตประจำวัน ดังนั้นในการมาชมงานในครั้งนี้เองนั้น นอกจากจะได้ความรู้แล้วจะได้แรงบันดาลใจกลับไปเพื่อสำหรับปรับใช้ในชีวิตของน้อง ๆ ได้ด้วย
กิจกรรมต่างๆเหล่านี้จึงเปรียบเสมือนแหล่งเรียนรู้รูปแบบใหม่ที่เปิดโอกาสให้เยาวชนไทยได้มีส่วนร่วม และรู้จักตั้งคำถาม ค้นหาคำตอบด้วยตนเอง อาทิ บูธคิดอย่างยักษ์ โดยการจับคู่ยักษ์ในรามเกียรติ์มาจับคู่กับบุคคลระดับโลก ดึงลักษณะสร้างสรรค์ของยักษ์แต่ละตนออกมา เช่นทศกัณฐ์ที่เชื่อมั่นเปรียบกับสตีฟ จ็อบส์ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก แม้ไม่จบปริญญาแต่ก็ไม่ยอมแพ้จนสร้าง เฟซบุ๊ก โด่งดังเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก เปรียบกับยักษ์ชื่อนนทก สิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้เข้าชมเกิดแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ และสนุกไปกับการค้นหายักษ์ที่อยู่ภายใน
ก็สนุกนะครับ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับยักษ์หลายอย่างเลยครับ
อะไรบ้าง
ได้รู้ชื่อยักษ์ที่แปลกๆ อย่างเช่นพวก โอนิพวก ยักษ์ไซคลอปพวกนี้ได้ความรู้ใหม่ๆเยอะเลยครับ
เทศกาลเที่ยวพิพิธภัณฑ์ตอนกลางคืนหรือ Night at the Museum ครั้งนี้จึงเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่นอกจากจะช่วยทำให้การเรียนรู้ของเยาวชนไทยเป็นไปอย่างสนุกสนานแล้ว ยังเป็นการปลุกความเป็นยักษ์ที่อยู่ในตัวตน ให้สามารถก้าวทะลุข้ามผ่านขีดจำกัดของตัวเองได้เป็นอย่างดี มนัสศักดิ์คล่องชัยนันท์ถ่ายภาพ อรพันธ์ขันทองคำ ข่าวห้าหน้าหนึ่ง รายงาน